ไม่ถูกใจเปลี่ยนได้คืนได้นะคะรับประกันความอร่อยค่ะน้ำตาลช่อดอกมะพร้าวไหมคะหวานหอมชื่นใจค่ะ มีเป็นแก้วเป็นขวดค่ะ ขวดละสามสิบค่ะสี่ขวดร้อยเก็บในตู้เย็นได้เจ็ดวันนะคะอย่าได้นานกว่านั้นเก็บช่องฟรีเลยค่ะถวายพระเป็นน้ำปานะได้นะคะ
โอ
รับกี่ห้นึ่งขวดนะคะสี่ขวด ได้ค่ะ
โอ้อยู่ตรงนี้หอมจังเลย หอมมากเลยครับอยู่ตรงนี้ ขนมว่าวโบราณเมืองเพชรบุรีนะ ผลไม้ปัดนะครับแตงโม ยำขนมจีน ชุดเท่าไหร่พี่นี่
หกสิบบาท
หกสิบบาทโอ้ได้เยอะมาก
ครับผมมีหกสิบกับหนึ่งร้อยจ้า
กล่องละหกสิบบาท โอ้ได้เยอะเลยครับหกสิบบาทได้เยอะนะเนี่ยคุณผู้ชม ส้มโอขาวน้ำผึ้ง
ใช่พี่ของอัมพวาครับ
โอ้
อ่านี่ปกติขายแพ็คละร้อยพี่นี่วันนี้เพจวัดเราจัดโปรโมชั่นให้
เหรอ
ใช่เพื่อคนจะซื้อแบบถวายพระไงครับเมื่อตอนอ่ะช่วงช่วงเพลอะไรอย่างเงี้ยช่วงเช้าช่วงเพล
อ๋อ โอ้
ใช่
โอ้ดีจังเลยพี่ เจ็ดสิบบาทนะได้ตั้งเยอะเลย
ใช่ หวานครับพี่อันนี้
อ๋อ
ครึ่งลูกกว่าแล้วพี่ครับผม
ที่ไหนส้มโอที่ไหนส้มโอที่ไหน
อันนี้ของอัมพวาครับผมใช่
อัมพวานี่ขึ้นชื่อเลยนะ
ใช่พี่เป็นมะขามฝักใหญ่มันจะอยู่ที่ร้อยห้าสิบ
อ๋อร้อยห้าสิบบาทนะ
ก็มา
ครับหมูไส้อั่ว
ได้ให้พี่น้อง ประชาชนสาธุชนญาติโยมได้ มา บูชากัน เพื่อความเป็นสิริมงคล บริเวณด้านหน้าที่ หน้าของตัวราชา มีเครื่องเงินเครื่อง ตา โชคชะตา
เราจะ ถึงขั้นสูงสุดนะ เราก็ต้องอาศัยเรือ
สนามหลวงครับคุณผู้ชม ตรงนี้ถนนหน้าพระธาตุ ไปทางด้านนู้นก็วัดพระแก้วครับคุณผู้ชม ถนนนี้ถนนพระจันทร์นะครับคุณผู้ชม มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาเดิน เดินตลาดชุมชนในวัดนะครับคุณผู้ชมนะ ตลาดชุมชนวัดมหาธาตุรังสฤษดิ์ ผัดไทยเตาถ่านนะ
สวัสดีครับผม
ผัดไทยนี่ขายยังไงพี่
มีหกสิบกับเจ็ดสิบบาทครับ
อ๋อหกสิบกับเจ็ดสิบ
มีกุ้งเจ็ดสิบบาทครับ
อ๋อ ผัดไทยเตาถ่าน
สแกนจ่ายได้เลย
โอ้อยู่ตรงนี้หอมจังเลย
เท่าไหร่
หอมมากเลยครับอยู่ตรงนี้
ได้เลยครับผัดไทยครับ
ทางด้านนี้ก็เป็นกาแฟนะครับคุณผู้ชม กาแฟโบราณ แก้ว แก้วเท่าไหร่ไหมคะ
สี่สิบค่ะ
สี่สิบบาท มีชามีกาแฟ นี่ขนมโบราณนะ ขนมว่าวขนมว่าวโบราณ สามสิบบาท เพชรบุรี ของเมืองเพชรนี่อร่อยทุกอย่างเลย ขนมว่าวโบราณเมืองเพชรบุรีนะ
กี่ถุงดีคะ
ถุงถุงหนึ่งมีกี่แผ่นนะคุณแม่
สองแผ่นจ้ะ
สองแผ่นสองแผ่นสามสิบบาทนะครับ คุณผู้ชมมาสักการะพระบรมสารีริกธาตุสนามหลวงก็แวะเข้ามา เข้ามาหาที่นั่งกิน มามาพักผ่อนมาเที่ยวตลาดชุมชนในในในวัดก่อนนะครับคุณผู้ชม บรรยากาศดีมากเลยนะคุณผู้ชม มีเฉาก๊วยมีไส้อั่วนะครับ
ร้อยสิบบาทร้อยสิบบาทค่ะ ข้าวมันปลากายค่ะอร่อยมากเลยค่ะ เอาห้าสิบหรือสามห้าคะ ค่ะ ช่วงนี้หน้ามะม่วงน้ำปลาหวานค่ะ
มะพร้าวปั่นนมสดสี่สิบบาทสตรอเบอรี่ปั่นสี่สิบห้าสิบ อันนี้สามถุงหนึ่งร้อยบาทนะครับคุณผู้ชม ทองม้วน ไข่ปลาหมึกทอด หกสิบถึงหนึ่งร้อยบาท ยำขนมจีน ครับผมครับผม
สวัสดีครับ
ยำขนมจีน ชุดเท่าไหร่พี่ดิ
หกสิบบาท
หกสิบบาทโอ้ได้เยอะมาก
ครับผมมีหกสิบกับหนึ่งร้อยจ้า สักครู่นะครับพี่
กินนิ่มจะดีกว่าเพราะไม่มีไขมัน
ยำขนมจีนจ้า
เท่าไหร่คะ
หกสิบบาท
อ่ายำขนมจีน อ่าลืมเลย ยายจะกินหมดไหมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาอีกรอบนะ
จ้า
ยำขนมจีนเครื่องแน่นๆ คอหมูขีดละหกสิบบาทสามชั้นขีดละหกสิบเนื้อสัน เนื้อสันหมูหกสิบ
ชีวิตหนึ่งก็มี การชีวิต การบริหาร ให้บริการ เขาจะเอารายชื่อที่
หอยทอดนะครับร้านนี้
เขาก็เลยบอกว่าทำยังไงจะให้ผู้ประกัน ที่มีความเคารพอยู่ในที่ของเรา ต้นเลยนะ ให้ครูบาอาจารย์ อย่างพระอาจารย์ดังๆ ครูบาอะไรครูบาอริยชาติบ้าง หรือว่าครูบาบุญชุ่มเราก็เกิด แล้วก็ สายมูทั้งหลายทางภาคเหนือมีเยอะ ไปทำอะไรที่อาจารย์ไพศาลไปไหว้ ก็มี พวกประกันชีวิตเขาบอกถ้าคนตายหาไปไม่ต้องเสียเงินก้อนเดียวจบเลยนะ แต่ถ้า คนทำประกันแล้วไม่เจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องเข้าโรงพยาบาล พวกประกันก็มีกำลีกำไร เพราะฉะนั้นพวกทำประกันชีวิตเลยเขาประกันชีวิตเขาถึง บางคนพอทำประกันชีวิตแล้วไม่เจ็บไข้ได้ป่วยเลยไม่ต้องหา ไปกินกาแฟ ไปกินกาแฟ เล่นโทรศัพท์ ส่งข่าวข่าวถึง สามีภรรยาถึงลูก
ข้าวเหนียวมะม่วงนะ กล่องละหกสิบบาท โรตีสายไหม
ลืม แต่ตอนนี้ก็ยังจำได้อยู่ เพราะว่าท่านก็เป็นคน
ดีครับผม นี่ก็ส้มโอ ส้มโอขาวน้ำผึ้ง
ใช่พี่ของอัมพวาครับ
โอ้
อ่านี่ปกติขายแพ็คละร้อยพี่นี่วันนี้เพจวัดเราจัดโปรโมชั่นให้
เหรอ
ใช่เพื่อคนจะซื้อแบบถวายพระไงครับเมื่อตอนอ่ะช่วงช่วงเพลอะไรอย่างเงี้ยช่วงเช้าช่วงเพล
อ๋อ โอ้
ใช่
โอ้ดีจังเลยพี่ เจ็ดสิบบาทนะได้ตั้งเยอะเลย
ใช่ หวานครับพี่อันนี้
อ๋อ
ครึ่งลูกกว่าแล้วพี่ครับผม
ที่ไหนส้มโอที่ไหนส้มโอที่ไหน
อันนี้ของอัมพวาครับผมใช่
อัมพวานี่ขึ้นชื่อเลยนะ
ใช่พี่
<laughs> เมืองเมืองเมืองส้มโอนะ
หวานพี่ให้ลูกค้าซื้อไปทานเลยก็อร่อยกันนะ
โอ้ นี่คุณผู้ชม
อันนี้เป็นทับทิมสยาม
อืม โอ้นี่หกสิบบาทได้ตั้งเยอะเลยขนุนเนี่ย
อ่าขนุนหกสิบบาทพี่นี่ก็อร่อยหลายที่พี่อย่างไก่สารนี่จะมาจากโคราช
โอ้โหล่ะ
ครับผมส่วนพวกกล้วยพวกอะไรเนี่ยมาจากพิษณุโลก ใช่ก็คือจะเป็นสินค้าโอท็อปแต่ละพื้นที่อย่างเป็นถั่วถั่วแพรก็
อืม
เป็นของเพชรบุรีครับมะขามก็ของเพชรบูรณ์หมดเลย
อืม โอ้
ใช่
แล้วมะขามนี่ขายได้ไงพี่
อ่ามะขามนี่ ถ้าเป็นมะขามฝักใหญ่ก็จะอยู่ที่ร้อยห้าสิบ
อ๋อร้อยห้าสิบบาทนะ
ก็มะขามแช่อิ่มนี่ของเพชรบูรณ์เหมือนกัน
อันนี้เท่าไหร่แบบถ้าเป็นแบบนี้
ร้อยห้าสิบเหมือนกันหวานหวานใช่
อ๋อร้อยห้าสิบเหมือนกันนะ ก็ทำดีนะ
ครับพี่
ทำดีดูดีเลย
ชิมเราไม่ถูกใจเปลี่ยนได้คืนได้นะคะรับประกันความอร่อยค่ะน้ำตาลช่อดอกมะพร้าวไหมคะหวานหอมชื่นใจค่ะ มีเป็นแก้วเป็นขวดค่ะ ขวดละสามสิบค่ะสี่ขวดร้อยเก็บในตู้เย็นได้เจ็ดวันนะคะอยากได้นานกว่านั้นเก็บช่องฟรีซเลยค่ะถวายพระเป็นน้ำปานะได้นะคะ
โอ
รับกี่ห้นึ่งขวดนะคะสี่ขวด ได้ค่ะ ทอนยี่สิบบาทค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
น้ำตาลช่อดอกมะพร้าวนะครับคุณผู้ชม ประโยชน์เก้าประโยชน์เลยโอ้โห
ได้ค่ะ แยกหรือว่ารวม
ฮะ
แยกหรือว่ารวมดีคะ
รวมได้
งั้นเอา
ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าถวายพระต่างหากแก้วหนึ่งเอออันนี้เอากลับบ้าน
เดี๋ยวแก้วที่สามแล้วนะ
สองแก้วนะคะ
นี่ก็แคบหมูนะครับคุณผู้ชม แคบหมู แคบหมูไส้อั่ว กระปุกเท่าไหร่นี่พี่ ห้าสิบบาท แล้วถ้าเป็นอย่างนี้ล่ะเป็นเป็นแคบหมูอย่างนี้
อันนี้ก็จะเป็นไลมันหนึ่งร้อยค่ะ
หนึ่งร้อยบาทอ๋อเอาไรมัน
อันนี้ก็หนึ่งร้อยบาท
อันนี้อันนี้ก็หนึ่งร้อยบาทเหมือนกัน
อันนี้เป็นโจรไลมัน
อ๋อ
ติดมันค่ะ
อืมอันนี้ก็ห้าสิบบาท อืม น้ำเงี้ยวข้าวซอยนะครับทางด้านนี้
วันนี้ เป็นพระ บูชา เป็นพระเครื่อง ซึ่งเป็นต้น มีต้นแบบต้นฉบับ มาจาก สมเด็จพระสังฆราชสุไก่เถื่อน ซึ่งมีอายุนับหลายร้อยปี ได้ให้พี่น้อง ประชาชนสาธุชนญาติโยมได้ มา บูชากัน เพื่อความเป็นสิริมงคลและก็เป็นครอบครัว บริเวณด้านหน้าที่ด้าน หน้าขององค์ราชานุสาวรีย์ เดินเข้ามา